รอวันนี้มานานที่จะได้เบียวกันดั้มแล้วไปหวดกันในเกมมือถือ และนี่คือ Call of Duty Mobile กับอัปเดตใหม่ล่าสุดที่ collab กับทางกันดั้มมาพร้อมกับโหมดใหม่กันดั้ม Team Deathmatch ให้เราเลือกหุ่นที่เราชอบแล้วเข้าไปหวดกันในแผนที่ใหม่แบบ4ต่อ4 skill ของ Mobile Suit แต่ละตัวเนี่ยก็ไม่เหมือนกันด้วยนะ อย่างผมเนี่ยชอบเล่น New Gundam มากเลยมันมี skill เรียก funnel ไปยิงได้ อีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ชอบเล่นเลยก็คือ Freedom Gundam เพราะเป็นสาวกคีระอยู่แล้ว นอกจากโหมดใหม่แล้วเนี่ยเขายังมีตัวละครและคลังแสงอาวุธระดับ Legendary อีกด้วยนะ ตัวละครเนี่ยจะมี 4 ตัวด้วยกัน Freedom Sazabi New Gundam แล้วก็ Deathscythe อาวุธเนี่ยก็จะเป็นธีมของหุ่นแต่ละตัวเลยทำมาได้โคตรสวย มีของแจกกิจกรรมมากมาย แล้วที่สำคัญเลยคือโปรโมชั่น COD Point คูณ 2 ที่รอกันมานาน โปรนี้จะมีถึง 10 สิงหานี้เท่านั้นนะทุกคน อัปเดตเนี่ยของเกม Call of Duty คือ collab มาได้ดีมาก อยากเล่นเกมกันดั้มที่มันหวดกันมันๆแบบนี้มานานแล้ว แล้วเป็นออนไลน์ด้วยนะ สนุกมากเล่นกับเพื่อนได้ ช่วงนี้เล่นทุกวันไม่ได้ต่อกันดั้มเลย ใครเคยเล่นอยู่แล้วเนี่ยรีบเข้าไปอัปเดตแล้วใครที่ยังไม่เคยเล่นเนี่ยไปโหลดกันได้เลยกับ Call of Duty Mobile